สวัสดีครับ วันนี้อากาศครับ ร้อนร้อนไหมจอ
ร้อนมาก
สี่สี่องศา
ใช่ใช่ ร้อนมาก
อย่างร้อนเลยอ่ะ มันกินอะไรมาม่าเหรอ มาม่าครับ แต่ตรงนี้ไม่ร้อนตรงนี้ลมลมเย็นเลย เพราะต้นไม้เยอะตรงนี้ครับ นี่ครับที่นี้อากาศเย็นเลยดูดูลมลมลมพัด มีไปให้นอนด้วยนะครับนี่แต่ว่า อากาศดีด้วยใช่ไหมคุณ ดีไหม นี่นั่งนั่งสบายไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเออนั่งสบายไหมตรงนี้นั่งสบายไหม
บาย
ลมเย็นใช่ไหม
บายมาก
นี่ เด็กก็เหมือนกันก็ยังอารมณ์ดีอยู่เพราะว่าอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับบูในบ้านอยู่ไม่ได้เลยตอนนี้ร้อนมาก
ใช่ในบ้านอยู่ไม่ได้เลย
มันมันอบไงในบ้านมัน ลมเข้าไม่ค่อยค่อยได้เท่าไหร่ อันนี้จะสะดวกสบายหน่อย นี่ครับโอ้โหนี่ ดูว่าเม เมนูนี้มีอะไรบ้างดู มาลงมาดูมาชมมาชิมกัน ผัดหน่อไม้ใส่หมู นี่โอ้โห ดู อร่อย เริ่มเลย ง่ายๆแต่อร่อย อะไรบนอะไร ฮะ บนอะไรเนี่ย ลุย นะครับข้าวครับ ข้าวด้วยกันครับผม ผักตบเต็มคลองแต่ตรงนู้นก็มี ที่ยกยออยู่ ที่ยกได้ปลาตัวละโลกว่าเมื่อวานเนี่ย จุดนั้นเลย อันนี้ยกไม่ได้อันนี้ติด ผักตบเต็ม มันมี มันมีเอ่อหน่วยงานเขาเอายามาฉีดนะ ฉีดผักตบเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า ว่าทำไมเขาถึงฉีด ฉีดยาผักตบแต่ผักตบไม่ตายนะมันตายแต่มันไม่หมด ฉีดสามรอบแล้ว ทุกทีเขาจะใช้เรือเรือปั่น เรือปั่นให้มันสลายแล้วมันก็ลอยไปที่อื่น อันนี้หลังๆมาใช้ ที่การฉีดยา เหมือนฉีดยาหญ้าทั่วไป แต่ว่าฉีดยามันไม่ได้หายหรอกเพราะว่าข้างล่างมันยังเป็นรากยังเป็นสารเนี่ยอยู่ ก็ไม่รู้เขาใช้วิธีไหนเขา เนี่ยก็เต็มขึ้นมาเหมือนเดิมอีก ฉีดมาสามสี่รอบแล้ว โอเคครับเดี๋ยวไป ไม่ว่ากันจะทำคลิปอะไรเดี๋ยวก็ติดตามชมกันอีกทีนะครับผู้ชมครับ สวัสดีครับว่ะ
สวัสดีครับ
ครับ